สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้วันที่ 15 ค่ะคุณผู้ชม เหลือเวลาอีก 1 วันนะคะ ก็ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮากะจะออกผลแล้ววันที่ 17 มกราคม 2568 ตรงกับวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ก็วันพุธเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้พฤหัส จินตนาจะฟ้าวลงแนวทางรัฐบาลไทยให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นรัฐบาลไทยของปู่ 07 ค่ะคุณผู้ชม ปู่ 07 สูตรทำเงินของเพิ่นเนี่ยค่ะ เป็นสูตรตัดเนาะค่ะ ตัวใดบ่เข้า ตัวใดบ่น่ามา เพิ่นตัดออก ตัดออก แต่บางครั้งเพิ่นตัดตัวที่มันมานั่นนะคะคุณผู้ชม ตัดแล้วมันเข้าเนาะ งวดที่ผ่านมาเข้าแต่ 1 ตัวเดียวค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าผลออก 51 กับ 09 เนาะ ของปู่ 07 ให้มาไม่มี 0 ไม่มี 9 ค่ะ มี 6 7 8 ค่ะคุณผู้ชม ปกติเลขในตารางเพิ่นค่ะ ในตารางนี้มีอยู่ด้วยกัน 6 ตัวค่ะคุณผู้ชม กะจะเข้าเนาะค่ะ 3 ตัวและ 2 ตัว 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง จะอยู่ในตารางนี้ค่ะ ปกตินะคะคุณผู้ชม ที่ผ่านมาปู่เข้าเดินดีมาตลอดอยู่ค่ะ มีงวดของวันที่ 2 ที่ผ่านมานี่นะคะ งวดวันที่ 2 ปู่ให้มา 7 กับ 8 บ่เข้า งวดนี้ก็มาให้ตัวเก่าอีกค่ะคุณผู้ชม แต่ว่างวดนี้มี 7 8 9 งวดที่ผ่านมามี 6 7 8 นะคะ แล้วก็ให้วิ่งเด่น 7 กับ 8 นำค่ะ 7 กับ 8 เป็นตัวเด่นเหมือนเดิม แต่ว่าจับคู่ก็แตกต่างจากเดิมอยู่ค่ะคุณผู้ชม ก็คืองวดนี้เพิ่นให้เหลือ 3 ตัวคือเก่า อ่ะ เหลือ 3 ตัวคือเก่าค่ะ ก็คือตัดออกหมดค่ะคุณผู้ชม มีทั้งหมด 9 คู่ ตัดออก 3 ตัดออก 6 คู่ เหลือ 3 คู่ 3 คู่สิเป็นคู่ที่เข้าหรือว่าคู่ที่ฉลุย กะไปเบิ่งเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม ชอบก็จัด มักขัดกะผ่านเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง ปู่ 07 แม่นๆ ค่ะ บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง แต่ว่ารัฐบาลไทยเพิ่นบ่แยกบนแยกล่างค่ะ เพิ่นให้มานำกันให้คุณผู้ชมจับใส่เองนะคะ มันมีเลขในตารางให้เลือกอยู่ ทั้งหมด 6 ตัวค่ะคุณผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ลาวพัฒนาของปู่ 07 เคยเข้า 6 งวดติดค่ะคุณผู้ชม 6 งวดติด แต่ว่าปู่บ่เคยให้เลข 3 ตัวมาจักเทื่อค่ะ มีแต่เลข 2 ตัวนะคะ รัฐบาลไทยเพิ่นก็บ่ให้ บ่มี 3 ตัวค่ะคุณผู้ชม มาแค่ 2 ตัว 2 ตัวเพิ่นก็ตัดออกนำ ตัวไหนมันไม่น่ามา เฮ็ดได้แล้ว เพิ่นก็ตัดออกให้นำค่ะคุณผู้ชม มันก็จะเหลือหน่อยลงเนาะ ถ้าหน่อยลงแล้วมันเข้า มันก็น่าลุ้นอยู่เด้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าเยอะแล้วทีนี้ไม่เข้าเนาะค่ะ มันก็จับตัวใดมันก็บ่แม่น เฮาก็บ่อยากเบิ่งเนาะค่ะ มันก็เบื่อคือกัน ทีนี้ของปู่ 07 นี่เป็นเลขหลักค่ะคุณผู้ชม เป็นเลขหลัก คือบนเป็นบน ล่างเป็นล่าง ที่เพิ่นจัดให้มาเนาะ ตัวเด่นก็คือตัวเด่นค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มาจับใส่ตัวไหนน่าจะมา ไม่น่าจะมาจังซี้แหมค่ะ เพิ่นก็เหลือหน่อยคู่ ถือว่าคัดเน้นๆ อยู่ค่ะ เหมือนกับไม่ต้องมีโค้งสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม ลงมาครั้งเดียว แล้วไม่ต้องมีโค้งสุดท้ายก็จบเลยค่ะ สำหรับสูตรทำเงินของปู่เนาะ งวดที่ผ่านมาก็แค่ มันมีอยู่หนึ่งอยู่ แต่ว่าบ่มีห้าค่ะคุณผู้ชม มันก็น่าเสียดายอยู่เนาะ มันเป็นกลับเป็นหกไปเลยจังซี้แหมค่ะ เป็นหกเป็นเจ็ดไป แต่เพิ่นก็ไปเน้นเจ็ดจังซี้ พอดีเจ็ดพันบ่มาเนาะ มีงวดเดียวนี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่หลุด แต่ว่าก็ยังมีหนึ่งเหลือไว้อยู่เป็นหลักอยู่ค่ะ ไม่หลุดเนาะ เพิ่นให้ 61 ก็เฉียดแต้มเดียวเนี่ยค่ะคุณผู้ชม 61 นี้ก็คือเป็นตัวเน้นด้วยนะคะ 61 นะ ถ้าแม่นเพิ่น 567 จังซี้นะ ก็เข้าเลยล่ะค่ะ เป็นตัวเน้นของเพิ่นพร้อม เอา งวดนี้สิเข้าสิหลุดบ่มีไผรู้เนาะค่ะคุณผู้ชม ถ้าแนวทางเข้าก็ดีใจนำคุณผู้ชม แล้วก็ขอขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณปู่นะคะ ปู่ 07 ค่ะ แต่ถ้าแนวทางหลุด จินตนาก็ขออภัยแทนปู่ 07 นำค่ะ เพราะว่าแนวทางจากสูตรการคำนวณค่ะ มันบ่แน่บ่นอนค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเห็นเนาะ ไม่ได้ไปมีส่วนร่วมในการหมุนสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะคุณผู้ชม เป็นแต่เพียงผู้คำนวณเนาะ ก็คำนวณด้วยสูตรใครสูตรเรา ทุกๆ เซียนเพิ่นให้มาด้วยความตั้งใจเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางกันค่ะคุณผู้ชม ค่ะ รัฐบาลไทยของปู่ 07 ค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 17 มกราคม 2568 นี้นะคะ รัฐบาลไทยปู่ 07 ให้มา เรียกว่าสูตรทำเงินนะคะ สูตรของเพิ่นเคยเดินดีมากค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาให้ 7 และ 8 งวดนี้ก็ให้ 7 และ 8 เป็นตัวเดิน ตัววิ่ง ตัวจับคู่เนาะค่ะ ส่วนจะจับใส่ตัวไหนนั้นดูในตารางค่ะคุณผู้ชม เลขตารางมี 2 3 4 7 8 9 ค่ะ มีทั้งหมด 6 ตัว 6 ตัวเพิ่นจับคู่ให้ใส่กันอยู่ในนี้ค่ะคุณผู้ชม 27 73 แล้วก็ 47 ค่ะ 27 37 47 เนาะค่ะ เป็นแถวแรกค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ 28 38 48 ค่ะ แล้วก็ 29 39 49 จับอยู่ในนี้ค่ะคุณผู้ชม มันเป็นคู่เดินนะคะ เอาค่ะ อันนี้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม ของปู่ 07 เนาะ ที่ปู่ให้มา อยากให้ทุกคนปังๆ รวยๆ กันนะคะ ในงวดวันที่ 17 นี้นะคะ เพิ่นกะตั้งใจให้คุณผู้ชมเนาะ เบิ่งเป็นแนวทาง ถ้ามักกะจัด ขัดกะผ่านค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตัวเลขมันเป็นเพียงแนวทางเนาะ เพิ่นกะบ่รู้คือกัน ให้มาเบิ่งแค่พอบ่ได้เดาเนาะค่ะคุณผู้ชม ดีกว่าเดาเอาเองนะคะ งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม 7 และ 8 นะคะ ไม่เข้า เขาเพิ่นให้มา 61 71 72 จินตนาก็มักแฮงค่ะคุณผู้ชม ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ 72 เนาะ งวดนี้ก็มี 27 มาค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม แนวทางที่เพิ่นให้ทุกๆ ครั้งทุกๆ งวดเนาะค่ะ จะมีการตัดทุกงวดเลย ก็จะเหลือสามคู่ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็เหลือสามคู่ค่ะ พิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชม เอา ขอให้โชคดีทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะ แนวทางของปู่ 07 ที่เดินดีมาตลอด หลุดงวดเดียวก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะ เราก็ให้ของวดนี้ ของวดนี้ปังๆ เนาะค่ะเนาะ หวังว่าคงสิบ่หลุดนะคะ โชคดีทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ